สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวันที่ 16 มกรานะคะ 2021 ค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่านะคะ เอาบรรยากาศหลังหิมะตกนะคะ มาฝากพี่น้องค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ยังบ่ทันได้มีคลิปอย่างอื่นมาลงให้เบิ่งเนาะ ขอเก็บเกี่ยวบรรยากาศช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงหิมะตกมาฝากพี่น้องก่อนเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ทุกปีก็จะบ่ได้คือกันเนาะ อย่างปีที่แล้วก็บ่มีหิมะนะคะ แต่ว่าปีนี้ช่วงนี้นะคะ มีก็ขอเก็บเกี่ยวบันทึกภาพดีๆนะคะ ภาพสวยงามแบบนี้เอามาฝากพี่น้องเนาะ บันทึกไว้ถ้าเบิ่งยามบ่มีนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ซอยเข้าบ้านเนาะ สองข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ เช้านี้ก็มีแดดนะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เบิ่งข่าวนะ เห็นเขาบอกว่าสักพักหิมะจะตกอีกค่ะพี่น้องจ๋า ซึ่งแผนว่าจะเข้าป่าเดินป่ากะคงบ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะจะตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ